ณใจกลางหุบเขาอาสึกะ จังหวัดนาระ ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางเนินดินโบราณนับพัน มีสุสานแห่งหนึ่ง ซ่อนความลับที่ท้าทายประวัติศาสตร์ ทาคามัตสึสึกะ การค้นพบในปี 1972 ได้สั่นสะเทือนวงการโบราณคดี ราวกับปลุกวิญญาณอารยธรรมที่หลับใหล ภาพเขียนฝาผนังสีสันสดใสที่ยังคงงดงามน่าเหลือเชื่อ ราวกับเพิ่งถูกวาดเมื่อวานนี้ ไม่ใช่เมื่อ 1,300 ปีก่อน ผนังหินเผยให้เห็นดวงดาวที่เรียงราย ผู้หญิงในอาภรณ์หรูหราที่เรียกว่า อาสึกะบิจิน ยืนหยัดอย่างสง่างาม พร้อมข้าราชบริพารและสัตว์เทพในจินตนาการ ลวดลายศิลปะที่ซับซ้อนนี้ไม่เพียงบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของยุคอาสึกะ แต่ยังเผยให้เห็นอิทธิพลทางวัฒนธรรม จากแผ่นดินใหญ่ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคยเข้าใจ บางคนถึงกับกระซิบถามว่า นี่คือหลักฐานของนครลับ หรืออารยธรรมที่ถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหรือไม่ ศิลปะอันประณีต การจัดวางดวงดาวที่แม่นยำ และเครื่องแต่งกายที่ดูแปลกตา ทำให้เกิดคำถามว่า ผู้สร้างสุสานนี้มีความรู้หรือเชื่อมโยงกับโลกภายนอกอย่างไร หรือเป็นเพียงภาพสะท้อนของขุนนางผู้สูงศักดิ์ที่ปรารถนาจะนำวัฒนธรรมต่างแดนมาสู่ดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัย นักวิชาการยังคงถกเถียงถึงที่มาและตัวตนที่แท้จริงของเจ้าของสุสาน แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ทาคามัตสึสึกะได้เปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับยุคโบราณของญี่ปุ่น ที่อาจซ่อนเร้นเรื่องราวของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่า และอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองจนถูกกาลเวลากลืนกินไปอย่างเงียบงัน แล้วคุณล่ะ คิดว่าภาพเขียนเหล่านี้กำลังบอกเล่าถึงอารยธรรมที่ถูกลืมไปจากโลกจริงหรือ